เป็นอีกวันนะคะที่บทเรียนจากตลาดหุ้นไทยเนี่ยเต็มตลาดจริงๆเลย โอ้โห วันนี้ตลาดหวือหวาแล้วก็ผันผวนมากนะคะ
ครับ หุ้น delta วันนี้เป็นไงบ้างครับ
อื้อหือ เขาเรียกว่าใครที่เกาะจรวดขึ้นมานะคะ เขาเรียกอะไร เก้า เดือน ยี่สิบห้า เด้ง เกือบ สามสิบ เด้งอ่ะจริงๆแล้วถ้านับจาก
ครับ
อ่า ถึงราคาสูงสุดที่ แปดร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ แต่ว่าปิดตลาดเนี่ยทิ้งรวดเดียวเลย เขาถึงบอกใช่ไหมคะว่าเวลาหุ้นขึ้นอ่ะ ขึ้นบันได แต่เวลาลงเนี่ย ลงลิฟต์
ใช่ ตอนสูงสุดเนี่ยหนึ่งล้านล้านบาทนะครับ
อืม
แต่ตอนปิดตลาดเนี่ยเหลือเจ็ดแสนล้านบาท Market Cap หมายความว่าหายไปสามแสนล้านบาท
อืมอืม อืม
ภายในไม่กี่ชั่วโมง
จริงๆมันเพิ่งมาลงหนักๆตอนประมาณสี่โมงนิดๆเองนะ
สี่โมง เออ จริงๆไม่กี่นาที
ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ
สามแสนล้านบาทเนี่ยสร้างอะไรได้บ้าง สร้างสุวรรณภูมิได้หลายสนามบินเลยนะสามแสนล้านเนี่ย
โอ้
เออ แต่ว่ามันก็เป็นมูลค่าที่เรียกว่าอะไร เขาจินตนาการขึ้นมา เพราะว่าราคามูลค่า
อืม
Market Cap มันคือราคาหุ้นคูณกับตัวจำนวนหุ้นครับซึ่งมันก็จะเป็นราคาที่แล้วแต่นักลงทุนที่เขาคาดหวังเป็นยังไง
ค่ะ อืม
มันไม่ได้เป็นจำนวนเงินสดจริงๆ
ใช่
ครับ
คือจริงๆอ่ะทีน่าเชื่อว่าหลายคนนะคะ ที่มาเห็นหุ้น delta เนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยได้รู้จักมันด้วยซ้ำไป ว่า
ใช่
delta คืออะไร ทำธุรกิจอะไรนะ แต่ว่าหลังๆที่มันมาปรับตัวขึ้นแรงๆแบบนี้ก็เลยต้องหันมามอง แต่ส่วนใหญ่อาจจะมองแค่ที่ราคา ไม่ได้มองย้อนกลับไปว่าธุรกิจที่เขาทำอ่ะมันมีมันมีมูลค่าเหมาะสมกับสิ่งที่นักลงทุนให้ในวันนี้หรือเปล่า
ใช่
เออถ้าพูดถึงความถูกแพงของมันนะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเกิดกำไรเก้าเดือนนะครับ
อืม
กำไร ห้าพันห้าร้อย
อ่า
ซึ่งหมายความว่าตอนนี้ พี อี เทียบกับเมื่อวานเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่า
อืม
หมายความว่าถ้าเกิดกันได้กำไรเท่าเดิมเนี่ยจะต้องใช้เวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีในการคืนทุนที่จ่ายไป
อืม
โอเค นักลงทุนบอกว่าไม่เป็นไรอนาคตจะโตขึ้น
อืม
เราก็งงนะครับว่ามันจะโตขึ้นยังไงให้อ่ะสมมติให้กำไรเป็นหมื่นล้านเลยตอนนี้ก็ตอนเช้า
อ่า อืม
Market Cap ล้านล้านก็ยังเป็นร้อยเท่าอยู่ดี
อืม อืมอืม
ซึ่งก็น่าสนใจว่ามันไม่ใช่พื้นฐานแล้วแหละ
ค่ะ
มันเกี่ยวกับความชอบความรู้สึกอารมณ์
อืมอืม อืม
จะไม่ได้เกี่ยวกับกำไรที่แท้จริงซะเท่าไหร่
อืม ใช่
ซึ่งดร.นิเวศก็บอกไปตอนช่วงบ่ายที่เราสัมภาษณ์ดร.นะ
ค่ะ
ดร.เขาสัมภาษณ์ว่าอะไรบ้างครับ
จริงๆสัมภาษณ์ไปตอนช่วงก่อนปิดตลาดเที่ยง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหุ้น delta ยังคึกคักอยู่มากนะคะ
อืม
แล้วเราก็รีบเลย เรารีบต่อสายหาอาจารย์นิเวศอาจารย์น่ารักมาก อาจารย์บอกว่าโอ้โหจำเป็นที่จะต้องออกมาเตือนนิดนึงนะคะว่าอาจารย์มองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาดช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
อาจารย์เขียนไปในบทความหลายบทความก็คือการ
อ่า corner อืม
corner อ่า อ่ะ corner คืออะไรคะ เอาสั้นๆนิดนึงในมุม
corner คือการที่ free float ของหุ้นเหลือน้อย
อืมอืม
แล้วใช้เงินไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ก็ควบคุมราคาของตลาดได้แล้ว
อ่า
อ่า ความหมายของอาจารย์คืออย่างนี้
ใช่ อย่างกรณีของ delta เนี่ย free float ในตลาดก็คือหุ้นที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยประมาณยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะคะ แต่ประเด็นก็คือจริงๆอ่ะอาจารย์บอกว่าไอ้เรื่องของการ corner หุ้นไทยอ่ะมันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแหละ แต่ประเด็นก็คือก่อนหน้านี้มันไปเกิดขึ้นกับหุ้นขนาดเล็กอ่า
อืม เล็ก
ถูกไหมใช้เงินไม่เยอะอ่า
อืม
free float ก็ไม่ได้เยอะมาก แป๊บเดียวมันก็สามารถไล่ราคาขึ้นมาได้
ครับ
แต่ว่าช่วงหลังๆมันแปลกไง
อืม
มันมาเกิดกับหุ้นไซส์
ล้านล้านเออซึ่งล้านล้านเนี่ย
เออคือ
ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็สองแสนล้านนะ
ใช่ คือเงินมันเยอะมากนะที่จะต้องเอามาแบบเนี้ย
เออ ใช่ แต่ให้เดาว่าเทรดกันจริงๆก็ไม่ถึงกับ free float ที่เหลืออยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็อาจจะน้อยกว่านั้น
อืม
แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลกมาก
อืม อืม
สิบปีก็ไม่มีอย่างนี้นะครับที่หุ้น
เออ
Market Cap ล้านล้าน
อืม
ระดับอันดับหนึ่งของประเทศก็ก็เรียกได้นะน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะรองจากปตท
อืม อา
อันดับสองแล้วกัน
อา
ซึ่งแปลกไม่ไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนที่หุ้นที่เก็งกำไรราคาพุ่งขึ้นมัน ยี่สิบห้า เท่าตัว
ใช่
แล้วกลายเป็น Market Cap อันดับหนึ่งของประเทศได้
เออซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าหลายคนน่ะอาจจะแบบยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
อืม
delta ทำธุรกิจอะไรถ้าย้อนกลับไปดูพื้นฐานของมัน
อืม
คืออาจารย์นิเวศบอกไว้ว่าท้ายที่สุดอ่ะ
ใช่
เจ้ามือตัวจริงของราคาหุ้นน่ะคือกำไรของกิจการ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเฮ้ยกิจการเขาทำอะไรมันมีโอกาสที่จะเติบโตอย่างที่เมื่อสักครู่เราเล่าให้ฟังกันไปแล้วถูกปะ
อืมอืม แต่เชื่อว่าคนที่ซื้อตอนเช้าเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามันกำไรเท่าไหร่
อืม ค่ะ
เขาสนใจว่าเขาจะขายต่อได้ในราคาเท่าไหร่
อา
ซึ่งมันก็จะเป็นคนละ mindset กันละ
ใช่
ครับก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ากันนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำแบบไหนจะผิดแต่ว่าเราก็อยากให้มีหลักยึดเวลาเราจะซื้ออะไรในเวลาเราลงทุน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
แต่ประเด็นก็คือว่าความแตกต่างของรอบเนี้ยคือ ไซเคิลมันยาวมากอะที่เขาไล่ราคาหุ้นขึ้นมา หลายคนอะเคยเจอ
อืม
delta แบบหลักสิบบาท
ใช่
แล้วก็เขาก็บอกว่าโหพอมันไล่ขึ้นมาเนี่ยเออมันแพงละรู้ทุกคนรู้ว่ามันแพงไปก่อน แต่พอไปกลายเป็นขายหมู อาจารย์นิเวศก็พูดคำนี้เหมือนกันเอาขายหมูระหว่างทาง
อืม อืม
งั้นกลับมาซะหน่อย
อืม
เพราะมันยังไปอย่างต่อเนื่องอะมันไม่รู้ว่าไซเคิลเนี้ยจะไปจบลงเมื่อไหร่
อืม
แต่อาจารย์นิเวศก็บอกไว้เหมือนกันว่า แต่สักวันหนึ่งมันก็ต้องจบ
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นคน trigger หรือ
ซึ่งคือวันนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
แต่หลายคนก็บอกว่าอาจารย์นิเวศออกมาเตือนได้จังหวะพอดีเลย
อ่า อืม
นะคะ
พูดตอนบ่ายนะตอนตอนเย็นลงปั๊บเลย
ใช่ เออ เนาะก็อย่างที่บอกไปเนาะว่า
อืม
ณ วันนี้ที่การลงทุนมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่บนพื้นฐานของกิจการมากนักอะ มันก็คือจิตวิทยามวลชนว่าใครมองยังไง
ครับ ครับซึ่งวันนี้มันไม่ใช่แค่มี delta นะตอนเช้าเห็นมีเบ
ค่ะ อา
ธนาคารกรุงศรี
ค่ะ
แล้วก็มีอีออนเมื่อวานครับซึ่งสุดท้ายแล้วพวกหุ้นเหล่านี้กลับมาเหมือนเดิม
อืม เออ
ราคาเดิมเลย
ใช่ โอ้แต่ว่าระหว่างวันมัน
อืม
มันแบบหวือหวามากนะ
อืมก็ก็มีการแลกเปลี่ยนหุ้นไปเยอะเหมือนกัน
เออ นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เลยเห็นมูลค่าการซื้อขายในตลาดเนี่ยแสนล้านอีกวันหนึ่งนะคะก็เป็น
อืม อืม
delta ไปก็ประมาณ หมื่นสองพัน ล้านได้
ใช่แล้ววันนี้ตลาดโดยรวมนะครับ SET ติดลบสามสิบสามจุดเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
delta เนี่ยรู้ไหมว่า delta มีส่วนที่ทำให้ติดลบเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดจุดอืมก็ประมาณหนึ่งในสามของการติดลบของตลาดวันนี้เนาะ
อื้อฮือ โอเคอ่ะ
อืม
แต่เราก็เข้าใจได้ไง ก็คือเขาใหญ่มากขนาดนี้แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวต้นปี
ใหญ่มากแล้วอืมครับ
เปิดปีใหม่มา delta จะถูกเข้าไปคำนวณในดัชนี SET ห้าสิบ ด้วย อืม
คราวนี้ก็ยิ่งสนุกเลยนะตอนนี้เราเดายากแล้วว่ามันจะลงไปในวันพรุ่งนี้
อืม
หรือขึ้นต่อหรือผันผวนหรือเหวี่ยงก็เอาเป็นว่า
อืม ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนช่วงเวลานี้
อืม
ต้องบอกว่าวันนี้มันวันที่เราน่าจะเรียนรู้อะไรกับตลาดได้เยอะนะคะ
อืม
อย่างพวกเราที่ลงทุนแมนวันนี้เราก็ตื่นเต้นกันมากเลย เพราะมันถือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อย
อืม ไม่เคยเกิดเลยสำหรับหุ้นที่มีขนาดใหญ่เท่านี้นะครับ
ๆใช่
ต่อให้ เอ โอ ที ก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมใช่
เอ โอ ทีก็ใหญ่เท่านี้แล้วก็ free float น้อยเหมือนกัน
อืม
มันก็จะค่อยๆขึ้นโดย corner ค่อยๆไปแต่นี้มันมีมวลชนมหาศาล
อืม อืม
ร่วมกันในการ corner ด้วยคงไม่ใช่แค่รายใหญ่
อ่า ดังนั้นถ้าจะให้เราสรุปบทเรียน
อืม อืม
ที่เกิดขึ้นวันนี้ แล้วเราจะต้องจำไปตลอดเพื่อเอามาค่อยๆสร้างเส้นทางการลงทุนที่มันถูกต้องตามครรลองคลองธรรมนี่มัน มัน
อืม
มันมีอะไรบ้างคะ
คือถ้าเกิดเราเป็นสาย dark นะสายที่ ไม่สนใจกำไร
อืม
ก็ว่ากันไป แต่คุณก็ต้องรับให้ได้กับการที่ราคาเหวี่ยงก็ต้องรู้ว่ามันไม่มีอะไรหลักจะยึด แต่ถ้าเกิดเราเป็นสายอยากถูกต้อง
อืม
เราก็คงต้องดูว่าเราจะซื้ออะไร แล้วมันมีมูลค่าเท่าไหร่ ต่อให้ของดียังไง เติบโตดียังไง มันก็จะต้องมีราคาของมันเนาะ เช่นเราซื้อรถเบนซ์ราคาพันล้านอย่างเงี้ย เราก็รู้ว่ามันแพงไป
อืม
ก็คล้ายๆกัน
อืม
ถ้าเกิดของดียังไง ถ้าเกิดราคามันไม่ใช่ เราก็คงจะต้องคำนึงถึงว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกลับมาสู่มูลค่าที่มันควรจะเป็นได้
อืม
ซึ่งเคสนี้ก็น่าจะเวอร์เกิน
อืม
อย่างที่ดอกเตอร์ได้บอกหรือคุณทิวาได้บอกเมื่อวันก่อน แล้วก็สัมภาษณ์คุณทิวาเซียนมี่เขาบอกว่าตอนเนี้ย
ค่ะ
delta เมืองไทยอ่ะใหญ่กว่าบริษัทแม่ที่ไต้หวันอีก
อืม อืม
ถ้าเกิดอยากซื้ออ่ะไปซื้อบริษัทแม่ไต้หวันดีกว่า เพราะได้ของเท่ากันในราคาที่ถูกกว่า
อืม อืม
ซึ่งเราเราได้เรียนรู้อะไร เราน่าจะได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวแล้วเราจะสบายใจ
อืม อืม
สำหรับคนที่ซื้อหุ้น delta ตอนแปดร้อยตอนเช้า ตอนนี้มีอะไรยึดเหนี่ยว
อา
นอกจากการภาวนา
คืนนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับเท่าไร ว่าจะยังไงดี
อืมก็ไม่รู้นะ มันอาจจะไปแปดร้อยพันหนึ่งอะไรก็ได้แต่
อ้าว พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่สุดท้ายเราต้องรู้ว่าเราซื้ออะไร
อืม
เรารู้อย่างว่า delta ทำอะไร
อืม
บางคนนึกว่าเป็นสายการบินอยู่เลย delta แอร์ไลน์ไม่ไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ใช่นะ อ่า เขาผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะ แล้วก็ทำ power supply ที่บอกว่าจะมีชิ้นส่วนที่ไปอยู่ในคลาวด์อะไรต่างๆมากมาย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะไปทำอ่าอี
ครับ ก็ดูอยู่ในธุรกิจที่น่าตื่นเต้น
วี ด้วยใช่ไหม ใช่
อืม
ซึ่งอาจารย์นิเวศก็บอกว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่แบบดูสมเหตุสมผลในช่วงแรก จาก old economy เข้าสู่ new economy อย่าง Delta มันดูมี
อืม
story ที่จะไปได้ แต่พอแบบมันไปมากๆ มันดู beyond ละ หลายอย่างมันเป็นจินตนาการเกินไป อาจารย์นิเวศก็เลยบอกว่าในภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้ต้องมีสติเยอะๆนะคะ ถ้าใครย้อนกลับไปฟังอาจารย์พูดไว้ดีเลยค่ะ
ครับ
ต้องมีสติแล้วก็เข้าใจว่าณวันนี้ความโลภกับความกลัวมันมันเยอะมากในตลาดบ้านเราอะ
อืม ไปฟังพอดแคสต์ของอาจารย์ก่อนหน้านี้ตอนหนึ่งได้
ค่ะ
ย้อนกลับไปฟังทุกอย่างทุกคำพูดเหมือนเขารู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์
ใช่ ถูกต้อง อืม อ่า
แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงต่อมาก็เกิดอย่างนั้นจริงๆอืม
แต่เขาไม่รู้นะเดี๋ยวต้อง clarify ให้อาจารย์ด้วยนะคะ
อืม
ต้อง
เขาบอกไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่มันเกิดขึ้นแน่ๆเขาใช้คำว่าขอทำนายไว้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้แน่ๆ
ใช่ ถูก ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นเร็วไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เขาพูด
อืม และนี่คืออีกหนึ่งบทเรียนนะคะ ที่พวกเราทุกคนที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยเนี่ยควรจะได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับแนวทางการเลือกลงทุนของเราเองในครั้งต่อๆไปนั่นเองค่ะ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง พอดแคสต์ที่จะขุดหลากเรื่องหลายประเด็น มาพูดคุยกันสบายๆในสไตล์ลงทุนแมน ถ้าใครชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดรับฟังและติดตามกันได้ทั้ง Blockdit SoundCloud Spotify Podbean และ Apple Podcast นั่นเองค่ะ กลับมาติดตามกันใหม่ อี พี หน้าจะมีอะไรเด็ดๆ ดีๆ โดนๆ มาฝากกันบ้าง แล้วพบกันค่ะ